ฮัลโหลแม่
จ้า
แม่สอนทำให้นี่หน่อยดิข้าวซอยไก่เอาแบบตั้งแต่พริกแกงเลย
เอาแบบแซ่บๆเลยเนาะ
ใช่เอาแบบสูตรแม่เลยอะ
เริ่มเลยก็มีเมล็ดผักชีหนึ่งช้อน เม็ดยี่หร่าหนึ่งช้อนเม็ดกระวานหนึ่งช้อนเขาใช้กระวานดำลูกถ้าเราหาไม่ได้เราก็ใช้กระวานขาวแทนได้นะ
โอเค
ก็เอามาคั่วในกระทะให้มันหอมแล้วก็พักไว้
ได้
ก็กระเทียมหอมแดงขมิ้นเหลืองตะไคร้เอามาคั่วแล้วก็เอาไปตำรวมกัน เราก็ตำพวกเม็ดผักชีเม็ดยี่หร่าเม็ดกระวานอะไรพวกนี้ก่อนเนาะ
โอเค
แล้วก็ค่อยตำพวกสมุนไพรตามมาทีหลังเนาะแล้วก็เติมผิวมะกรูดลงไปด้วย แล้วก็หนูก็มีถั่วเน่าด้วยนะ แกงเหนือเนี่ยพวกข้าวซอยพวกเนี้ยเขาจะใส่ถั่วเน่า ถั่วเน่าเนี่ยก็ต้องไปปิ้งไฟมันร้อนๆก่อน
อ๋อ อ๋อ
ให้ออกแบบเกรียมๆนะมันจะได้หอมๆแล้วมาตำในเครื่องเทศนั่นแหละ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีขิงซอยด้วยนะขิงอ่ะถ้าเราหาไม่ได้เนี่ยเราใช้ขิงผงจินเจนก็ได้นะลูกก็หอมเหมือนกันไม่ต้องซอย
อ๋อเออ ก็ดีง่ายดี
แค่ฉีกซองเราก็ใส่ได้เลย
โอเคใช้แทนขิงไปเลยเนาะใช้แทนขิงสดไปเลย
ใช่ใช่หอมขิงเหมือนกัน
โอเคงั้นพอก็เอามาตำ
แล้วก็มาตำให้ละเอียดรวมกันมาตำให้ละเอียดใส่กะปิลงไปช้อนหนึ่งก็จะได้พริกแกงข้าวซอยไก่หอมตำเอง
อ๋อ เออโอเคเครื่องเยอะเหมือนกันนะกว่าจะได้พริกแกง
เครื่องเยอะมันยุ่งยากไงลูกแต่ว่าความอร่อยก็เยอะนะทีเนี้ยพอพอเราได้พริกแกงแล้วใช่ปะก็เอาพริกแกงเนี่ยไปผัดในกระทะให้มันหอม
เนาะ อือหือ
ผงกะหรี่ที่เตรียมไว้ทีแรกเนี่ยเราก็มาใส่ตอนนี้แหละลูก
อ๋อโอเคใส่ผงกะหรี่ตอนนี
ใส่ผงกะหรี่ลงไปเพราะว่ามันทำให้เหลืองพริกแกงอะน้ำสวยแล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมทีนี้เราผัดพริกแกงแล้วใช่ป่ะหรือพอได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เติมกะทิไปทีละนิด
้ โอเค ค่ะ อ่า
ผัดผัดไปให้หอมๆแล้วไปค่อยๆเติมให้สีมันสวยๆแล้วก็เอาไก่ลงไป
อ่า
ผัดแล้วก็เติมน้ำกะทิไอ้ท่วมไก่
อ๋อก็เอาไก่ลงไปผัดกับพริกแกงก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเติมน้ำกะทิ
ให้ท่วมนิดนึงอืม ใช่
โอเค
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บเราชอบรสไงเราก็ใส่ไปเคี่ยวไปให้มันเปื่อยๆหน่อยนึง
จะออกหวานนิดๆไหม เออแล้วพลอยเห็นข้าวซอยเขามีไอ้เส้นกรอบกับเส้นนิ่มพลอยชอบกินเส้นกรอบมาก
เส้นหมี่ หมี่กรอบเขาเรียกหมี่กรอบ
ก็เอาหมี่ปกติเอาเส้นข้าวซอยไปทอดใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วเครื่องเคียง
กินได้สองแบบเลยเครื่องเคียงมันก็ผักกาดดอง
หอม เออผักกาดดองหอมแดงแล้วก็พริกพริก
หอมแด ง พริกกินรวมๆกันแล้วก็อืมอร่อยดี
ใช่
รำเรียกอะไรนะภาคเหนือลำแต่แต่เจ้า
ลำแต่แต่เจ้า เขาบอกว่าข้าวซอยเนี่ยมัน่
ใช
หมายถึงวิธีการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวแบนทำด้วยข้าวสาลีผสมกับน้ำแล้วก็ไข่นวดให้เนียนแล้วก็ซอยเป็นเส้นแบนๆบางๆคนพื้นถิ่นเขาก็จะเรียกว่าข้าวซอยอืมข้าวซอยเป็นแบบนี้แล้วก็จริงๆอ่ะพริกแกงข้าวซอยเนี่ยพวกสมุนไพรเอยอะไรเอยมันเยอะเหมือนกันเนาะที่แม่บอกมา
อืม อืมใช่เยอะ
แต่ก็ ก็ดีที่เราใช้ขิงผงจินเจนใช่ไหมแทนขิงใช่
แทนได้ลูกแทนได้หอมเหมือนกันแม่มีติดครัวไว้เลยนะลูกเพราะว่าถ้าหน้าหนาวตอนนี้ด้วยนะลูกก็เอามาดื่มได้แก้หนาวได้
ก็ มัน
ใช้หมักไก่ก็อร่อยทำกับข้าวได้นะลูกหอมเลยอ่ะ
มาขิงเนาะ เออ จินเจเนี่ยเขาดีนะเขาเป็นขิงผงที่ผลิตจากขิงแท้แบบแท้ๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะเขาคัดแล้วคัดอีกคัดจากขิงแก่สดแล้วก็เอามาผลิตที่มันทำให้มันคงคุณค่าของขิงแท้ไว้แล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะหอมอร่อยกลมกล่อมถ้ามาดื่มก็ดื่มง่ายเอามาปรุงอาหารก็หอมขิงตามแบบฉบับของจินเจนเขาแหละเขามีหลายสูตรด้วยแหละแม่ลองดื่มลองเอามาปรุงอาหารกันดูก็
ที่บ้านซื้อไว้แล้วลูก
ดี โอเคที่ไม่
ซื้อไว้ดื่มซื้อไว้เผื่อใส่ที่แบบเราไม่ต้องไปหาขิงที่ตลาดอะเนาะ
เออใช่
เราก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยปรุงอาหารได้ด้วย
ลาโอเค
อืม เทสแล้ว